ผู้บริหารรุ่นใหม่นะคะต้องกล้าคิดกล้าตัดสินใจ ต้องกล้าทำในสิ่งที่แตกต่างหรือเปลี่ยนแปลงบ้าง ความท้าทายคือเราต้องรับต่อการเปลี่ยนแปลงอัปเดตทุกอย่างให้ทันท่วงทีทำยังไงที่ธุรกิจจะต่อยอดมากขึ้น สุธิดา มงคลสุธีนะคะ CEO บริษัท SYNNEX ประเทศไทยจำกัดมหาชนค่ะ SYNNEX เนี่ยนำเข้าสินค้า IT แทบจะทุกประเภทตั้งแต่สมาร์ทโฟน IT Products ทุกอย่าง gadget ต่างๆนะคะมากกว่า 60 แบรนด์ฐานะ CEO ก็ดูแลทั้งหมดเลย ดูแลทั้งกลยุทธ์การดำเนินงานต่างๆ ตอนนี้ SYNNEX เองก็บริษัทลูกเป็น partner ร่วมกับ NCAP นะคะ Next Capital ก็จะเป็นบริษัทลูกในเครือ SYNNEX แล้วเราก็ยังมีบริษัทลูกอีกหลายบริษัท ผู้บริโภคเนี่ยมั่นใจได้ว่าถ้าซื้อสินค้าที่มีโลโก้ Trusted by SYNNEX จะสามารถมีบริการหลังการขายนั่นคือหลักการเดียวกันกับการทำธุรกิจก็คือว่าถ้าทำธุรกิจเนี่ยเราเชื่อว่าถ้า partner เราไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามมั่นใจและเชื่อมั่นในตัวเรา จะสามารถทำให้ธุรกิจมันเติบโตด้วยกันได้และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าทุกคนในองค์กร ถ้าทุกคนเชื่อมั่นว่าเราสามารถนำองค์กรเติบโตต่อไปได้เนี่ยมันก็สามารถทำให้องค์กรเนี่ยเติบโตยิ่งขึ้นไปค่ะ ผู้บริหารรุ่นใหม่นะคะต้องกล้าคิดกล้าตัดสินใจ ต้องกล้าทำในสิ่งที่แตกต่างหรือเปลี่ยนแปลงบ้าง แล้วก็ปรับตัวคิดว่าสิ่งหลักๆที่สำคัญคือการปรับตัว ไม่ว่าจะเป็นสภาวะแวดล้อม สภาพเศรษฐกิจ สภาพธุรกิจ หรือว่าสภาพสินค้าหรืออะไรก็ต่างๆ การปรับตัวเป็นสิ่งที่สำคัญ ปรับตัวเปลี่ยนแปลงแล้วก็เรียนรู้แล้วก็เดินต่อค่ะ จริงๆต้องบอกว่าเราอยู่ในธุรกิจ IT การเปลี่ยนแปลงมันรวดเร็วมาก ความท้าทายคือเราต้องรับต่อการเปลี่ยนแปลงอัปเดตทุกอย่างให้ทันท่วงที เราค่อนข้าง happy กับยุคออนไลน์เราก็เห็นอยู่แล้วว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันมีบทบาทสำคัญทำให้ชีวิตคนจริงง่ายขึ้นและดีขึ้นด้วยเทคโนโลยีในภาวะโควิดที่ผ่านมา หลายๆ คนก็มาใช้เทคโนโลยีมากขึ้นออนไลน์มากขึ้น วันนี้เราเป็นเบอร์หนึ่ง IT Distributor ในเมืองไทยเราก็ตั้งใจที่จะเป็นเบอร์หนึ่ง IT Ecosystem ในเมืองไทย ฉะนั้นเนี่ยเราคงไม่ได้มองตัวเองเป็นแค่ Distributor อีกต่อไป เรามองถึง Ecosystem เลยว่าทำยังไงที่ธุรกิจจะต่อยอดมากขึ้น SYNNEX เพิ่งตั้ง SYNNEX Incubation ขึ้นมา เพื่อลงทุนในธุรกิจต่างๆ ที่จะมาต่อเนื่องกับบริษัทแม่ทำให้บริษัทแม่เนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้น แต่แน่นอนในธุรกิจทุกอย่างที่เราไปลงทุน มันจะมาต่อยอดกับธุรกิจหลักของเรา จริงๆ เราค่อนข้างใส่ใจเรื่องสังคมอยู่แล้ว CSR เราทำอย่างต่อเนื่องในหลาย ๆ มุมนะคะ แต่มุมหลัก ๆ ที่ถ้าเกี่ยวเนื่องกับเราที่เราเพิ่งทำมาจะลดขยะอิเล็กทรอนิกส์ได้ยังไง คือเราก็เป็นหน่วยงานที่ร่วมกับหลาย ๆ หน่วยงานนะคะในการรับสินอิเล็กทรอนิกส์สินค้าขยะอิเล็กทรอนิกส์เพื่อวัดกำจัดอย่างถูกต้อง แล้วเราก็ยังมีการส่งเสริมของบุคลากรวันนี้เองเราก็มองในเรื่องของ solar panel SYNNEX เองก็มาทำในส่วนนี้มากขึ้น องค์กรเองก็ใช้งานอยู่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ